ครับเพื่อนๆครับ มีเหรียญ พระมาให้ชมครับ1เหรียญนะครับ ตรงหน้ากล่องนี่นะครับจะมีตัวหนังสือเขียนว่ามหัศจรรย์พุทธานุภาพพระสีวลีนะครับเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินี 11 มีนาคม 1 มีนาคมถึง 11 พฤษภาคม 2547 นะครับเหรียญนี้ ออกปีพ.ศ. 2547 นะครับเป็นเหรียญ พระสีวลีนะครับ เป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระสีวลีนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็น นะครับวัดอรุณราช วรารามนะครับ ปี 2547 นะครับเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาครับ นะครับ พระสีวลีนะครับอันนี้เป็นพระอัครสาวกนะครับสมัยพุทธกาลนู้นนะครับก็คือว่ากันว่าเนี่ยท่าน พระสีวลีนะครับเป็นพระ นะครับ อัครสาวกนะครับผู้เลิศด้วย เป็นผู้มีลาภมากนะครับในทาง สมัยพุทธกาลนะครับ ก็คือว่าไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนใดเนี่ยครับท่านจะเป็นผู้ที่มี ลาภมากนะครับมีจะไหน จะไปที่แห่งหนใดก็มี นะครับผู้มาสักการะบูชานะครับ ท่านจะไปอยู่ที่ไหน นะครับโดยมีประวัตินะกล่าวกันว่านะครับคนไทยเชื่อกันว่าพระสีวลีนั้นเป็นพระอรหันต์นะครับที่ได้ รับการยกย่องว่าเป็นผู้เลิศทางลาภนะครับเชื่อว่าผู้ใดได้ บูชาพระสีวลีเถระเนี่ยครับ จะได้รับโชคลาภนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ คือประวัตินะครับตามที่เขานับถือกันนะครับก็คือสมัยพุทธกาลนี่ว่าด้วยว่ามีนะครับหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ย เกิดมาในตระกูลพ่อค้านะครับชื่อสุภาวดีนะครับได้เลื่อมใสในศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นอันมากนะครับและที่สำคัญ ครับนางนับถือพระสีวลีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เมื่อได้มีโอกาสฟังเทศน์อย่างลึกซึ้งนะครับแล้วพระสีวลีก็ให้พรนะครับให้พรนางสุภาวดีว่าจงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทองจากการค้าขายนะครับ เงินทองไหลมาเทมาสมความมุ่งมั่นปรารถนาเถิดนะครับหลังจากที่นางนะสุภาวดีได้รับพรจากท่านสีวลีแล้วนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับนาง และ ผู้เป็นบิดาก็คือพ่อของนางนะจะไปค้าขายในแห่งใดนะครับ ก็ขายดิบขายดีนะครับเทน้ำ เป็นเทน้ำเทท่านะครับ มีกำไรเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ กับเชื่อมโยงอีก เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือนางสุภาวดีนะครับ เป็นที่รู้จักกันอย่างดีนะครับ ในนาม เรียกว่านางกวักเองนั่นเองนะครับ ซึ่งท่าน ก็มีความ ศรัทธานะครับในพระสีวลีนะครับ ซึ่งเป็น พระอัครสาวกนะครับที่มีความเด่นในเรื่องโชคลาภนะครับ อันนี้ประวัติพระสีวลีพอคร่าวๆนะครับ